จุดเด่นที่ในหมู่บ้านนี้ ก็คือการทำเครื่องประดับ ทองเหลืองเพราะมีที่เดียวในจังหวัดสุรินทร์ที่เริ่มทำ มาประมาณตั้งแต่ปี 2543 เป็นต้นมา 20 กว่าปีแล้วครับผม
แล้วนอกจากทองเหลืองจะมีเงินด้วยใช่ไหมฮะ
มีเครื่องเงินด้วยครับผม
อืมส่วนมากที่ทำอะฮะมี แบบไหนบ้างครับ
มีส่วนมากจะมี ลายจะเน้นเป็นลายไทยโบราณ อย่างเช่นแหวนสร้อยเข็มขัด หรือชุดไทยต่างๆแล้วแต่ตามลูกค้าสั่งครับผม
แล้วแหวนที่ขายกันฮะเริ่มต้นที่กี่บาทครับ
แหวนเริ่มต้นตั้งแต่100 บาทขึ้นไปอย่างเช่นชุดไทยนี่ก็ตั้งแต่500ไปจนถึงราคาหมื่น 20,000ครับผม
อืมแล้วมีออเดอร์คนสั่งประจำไหมครับ
มีทำ ตลอดทั้งปีครับผมทำตลอดทั้งปี
อ๋อแล้ว รายได้จากการทำตรงนี้ฮะวิสาหกิจชุมชนเครื่องเงินแล้วก็ทองเหลืองฮะ ต่อเดือนนี้
ที่เงินเข้ากลุ่มก็ประมาณเดือนละ 4-5 แสนครับผม
ต่อเดือนใช่ไหมฮะ
ครับผมมีความรู้สึกดีที่เห็นชาวบ้านได้มีรายรับรายจ่ายไม่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพครับผม
อืม ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
เป็นการทำงานแบบใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชน คือการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การใช้เส้นไหมแบบพื้นบ้าน
อืม
ครับจุดเด่นของที่นี่คือการใช้กรรมวิธีการย้อมสีที่มีสีมาจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับ
พิเศษ
สีที่มีความ สดใสแล้วก็คงทนที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนั่นอย่างหนึ่ง แล้วก็ทั้งกีทั้งกรรมวิธีการทอแบบ ดั้งเดิมของชุมชนแบบโบราณ แล้วมาผสมผสานกับการออกแบบลวดลายสไตล์แบบราชสำนักสยามโบราณ ซึ่งมี ลวดลายที่สลับซับซ้อนนะครับจนเกิดเป็นผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของจันทร์โสมาขึ้นมา
อืมแล้วเบื้องต้นนี่มีการทำงานร่วมกับทางศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างทางศักดิ์สิทธิ์มีการเข้ามาสนับสนุน support เราอะไรบ้าง
ครับศักดิ์สิทธิ์นี่มา ช่วยแล้วก็มีผลต่อการเผยแพร่ของกลุ่มจันทร์โสมามากครับ โดยเฉพาะการให้ได้เป็นครูศิลป์แผ่นดิน ก็จะเป็นตัวการันตีผลงานของเราว่า มีคุณค่าสูงในอีกระดับหนึ่งการนะครับ ตั้งแต่การออกแบบ การ ทำกราฟ การเก็บกราฟเข้าตะกอเพื่อเตรียมการทอจนกระทั่งในกระบวนการเตรียมเส้นไหมเส้นอะไรนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของนั้นก็ใช้เวลาถ้าลายยากๆอย่างข้างหลังนี่นะครับเป็นพันๆไม้นี่ก็ใช้ประมาณปีหนึ่งลายที่ยากๆเราทำเป็นคอลเลกชันพิเศษสำหรับให้ท่านผู้มีอุปการะคุณเนี่ยครับสั่งจองไว้ตั้งแต่ยังเป็นดีไซน์อยู่จะประมาณ 400,000 บาทต่อผืนครับผม